ทำไมพี่ถึงรอดอ่ะ
เราเป็นคนเดียว
เออเราเป็นคนเดียวที่
สาธุ
หรือ
ไหว้พระหรือเปล่า ก็จริงๆจริงๆวุ้นเป็นคน manage เรื่องนี้อยู่แล้วค่ะวุ้นวุ้นก็แบบเหมือน เหมือนเป็นคนที่ดูแลแล้วก็มีการปรึกษาครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันมีอะไรมีการแบบทำธุรกิจหรือมีโอกาสอะไรที่ที่เขาชวนชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกมาเปิดใจแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาววุ้นเส้นที่ก่อนหน้านี้ถูกเอี่ยวดราม่าธุรกิจสีเทาค่ะจนกลายเป็นมรสุมครั้งใหญ่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะโดยเจ้าตัวมีความตั้งใจว่าจะเคลียร์แบบเงียบๆแต่ก็กลับถูกทัวร์ลงค่ะลุกลามอย่างหนัก ล่าสุดค่ะวุ้นเส้นได้ควงสามีไปพักผ่อนฮิวใจค่ะก่อนจะออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกพร้อมยอมรับแบบตรงๆว่าตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะถูกดึงเข้ามาพัวพันกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง ทั้งที่ยังยืนยันชัดเจนมาตลอดว่าตนเองนั้นบริสุทธิ์ใจและไม่เคยเข้าไปมีส่วนร่วมใดๆกับธุรกิจสีเทาค่ะวุ้นเส้นเปิดเผยว่าเหตุผลที่รอดพ้นจากปัญหานี้มาได้เพราะว่าเป็นคนที่สกรีนเรื่องธุรกิจและเรื่องเงินได้อย่างละเอียดมากหากไม่เข้าใจไม่มั่นใจหรือรู้สึกว่าไม่เหมาะกับตัวเองก็จะเลือกปฏิเสธทันที พร้อมยอมรับครั้งแรกว่าเพื่อนสนิทอย่างนานาก็เคยชวนให้ไปร่วมลงทุนแบบจริงจังแต่ในตอนนั้นตนเองได้ขอผ่านไปก่อนเพราะว่าไม่มีเวลาและรู้สึกว่าไม่ใช่เส้นทางของตัวเอง จึงกลายเป็นการตัดสินใจที่ช่วยให้รอดวิกฤตครั้งนั้นมาได้แบบหวุดหวิดค่ะและสำหรับความสัมพันธ์กับแก๊งเพื่อนสาวในแก๊งนางฟ้าวุ้นเส้นยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าตอนนี้กับนานาไรบีนามีระยะห่างมากขึ้นไม่ได้พูดคุยหรือสนิทเหมือนเดิมปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินการไปตามกระบวนการกฎหมายค่ะและก็ขอถอยออกมาก่อนจะดีกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ตนเองรู้สึกปลอดภัยขณะที่สภาพจิตใจของเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าอย่างเจนสุดาและพอลล่าที่เพิ่งผ่านวันเกิดไปนั้นวุ้นเส้นเผยว่าน่าเป็นห่วงมากเพราะทุกคนอยู่ในสภาพจิตใจที่เปราะบางบอบช้ำต้องคอยกอดคอยปลอบกันเกือบทุกวันค่ะ เพื่อพยุงให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ ส่วนอนาคตของแก๊งนางฟ้าจะกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมหรือไม่วุ้นเส้นยอมรับว่า คงต้องใช้เวลาในการเยียวยาเดินหน้ากันแบบ step by step และปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายตามจังหวะของชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนครั้งใหญ่ของวุ้นเส้นค่ะที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าการตัดสินใจอย่างรอบคอบอาจช่วยให้เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นทางรอดในชีวิตจริงๆได้ค่ะ
ทำไมพี่ถึงรอดอ่ะ
เราเป็นคนเดียว
สาธุ หรือ ไหว้พระหรือเปล่า ก็จริงๆจริงๆวุ้นเป็นคน manage เรื่องนี้อยู่แล้วค่ะวุ้นวุ้นก็แบบเหมือน เหมือนเป็นคนที่ดูแลแล้วก็มีการปรึกษาครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันมีอะไรมีการแบบทำธุรกิจหรือมีโอกาสอะไรที่ที่เขาชวนชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็ดูว่าอะไรที่เป็นไปได้ แล้วก็อะไรที่วุ้นรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเราเข้าใจแล้วก็เหมาะสมกับเราเราถึงทำแต่ว่าอันไหนที่ไม่เข้าใจก็ขอผ่านเฉยๆ
อันนี้ก็คือเราปฏิเสธก็เลยไม่ได้
แต่จริง ๆเขามีเอ่ยปากไหมคะพี่วุ้น
ค่ะบ่อยหลายครั้งค่ะ
ก็เลยไม่โดน
แต่แต่แต่หมายถึงว่าแต่แต่ช่วงนั้นก็คือมีมาชักชวนมีมาแบบพูดคุยราย
เพื่ออะไรคะ ก็
แต่เราก็
ละเอียดอะไรอย่าง
ก็
ปฏิเสธ
นี้บ้างใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบเหมือนเหมือนเรารู้จักกันมานาน ก็จะมีเรื่องของการแบบทำธุรกิจลงทุนทำธุรกิจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นวุ้นก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีเวลาหรืออะไรทำเยอะก็ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
แล้ว
พี่วุ้นค่ะหลาย
เราก็เลยรอด
ตอนนี้
คนอยากรู้แบบสภาพจิตใจพี่เจนสุดาเพราะว่าแบบ
เป็นยังไงบ้างเพราะเหมือน
เจอ
ต้อง
โดนหนักที่สุด
หนักเออ
ต้องกอดกันทุกวันให้กำลังใจทุกวันอย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะ ก็เป็นเอ่อช่วงวันเกิดพอลล่าคือทุกคนก็สภาพจิตใจก็ก็แย่ค่ะก็ยอมรับว่าว่าว่าต้องแบบปลอบใจเพื่อนบ่อย แล้วก็เมื่อวานก็พาไปแบบเหมือน sound sound bath healing จิตใจแบบอยู่กับธรรมชาติหรืออะไร คือทุกคนก็ต้องมีตัวช่วยนอกจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่หวังดีกับเขาแล้วอะบางอย่างก็อาจจะต้องหากิจกรรมที่แบบเอ้ยไปวัดบ้างนะ พาไปทำบุญแล้วก็แบบพาไปอยู่กับธรรมชาติแบบคิดอะไรให้มันแบบสงบ ไม่งั้นตัวเองก็อาจจะถ้าเครียดไปสุขภาพก็จะไม่ดีอะไรเงี้ยก็พยายามช่วยเพื่อนๆที่เดือดร้อนอยู่
จริงๆในมุมของความสัมพันธ์คือแก๊งก็คือไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
คือวุ้นว่าตอนนี้ค่ะมันคือต้องเป็น step by step มากกว่า แต่วุ้นตอบแทนคนอื่นไม่ได้ เหมือนเหมือนกับตอนนี้มันมันเรื่องเรื่องมันก็อาจจะใหญ่อย่างที่ทุกคนเห็น ก็ปล่อยให้มันไปไปตามเวลาว่าเขาเคลียร์เรื่องอะไรกันได้มากกว่า